เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe สิบ อันดับ สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก หากพูดถึงสัตว์ที่มีพิษ หลายๆคนคงจะนึกถึงงูเป็นอันดับแรก แต่ในความเป็นจริงนั้น สัตว์มีพิษนั้นมีอยู่มากมายหลายชนิด และอาจจะมีสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงกว่างูก็เป็นได้ ดังนั้นตามไปดูกันเลยดีกว่า ว่า สิบ อันดับ สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก จะมีตัวอะไรบ้าง สิบ Pufferfish ปลาปักเป้า ปลาปักเป้า คือสัตว์มีพิษที่มีคนนิยมบริโภคมาก โดยเฉพาะในแถบประเทศญี่ปุ่น ปลาปักเป้าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ฟูกุ และเกาหลี ในส่วนของภาษาเกาหลีจะเรียกว่า บ็อกฮัง โดยเนื้อปลาปักเป้านั้น จริงๆแล้วไม่ได้มีพิษ แต่ส่วนที่มีพิษก็คือพวกผิวหนังและเครื่องในของปลาปักเป้า แต่พิษเหล่านี้มักจะซึมเข้าไปในเนื้อตอนแล่ พ่อครัวที่จะแล่ปลาปักเป้าต้องมีใบอนุญาตกันเลย ถ้าหากกินพิษของปลาปักเป้าเข้าไป อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ในทันที เก้า Poison Dart Frog กบลูกดอก กบลูกดอกสีน้ำเงินนั้นเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าฝนในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เป็นกบที่มีสีสันสวยงาม แต่พิษของมันร้ายแรงมาก พิษของกบลูกดอกหนึ่งตัว สามารถฆ่าคนได้ถึงสิบคน และหนูถึง สองหมื่น ตัว พิษของมันเพียง ห้า ไมโครกรัม เท่ากับปลายเข็ม ก็สามารถฆ่าคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ๆได้ พิษของมันถูกนำมาใช้ในลูกดอกอาบยาพิษของอินเดียแดง มันจึงถูกเรียกว่ากบลูกดอก แปด Inland Taipan งูไทปันโพ้นทะเล งูไทปันถูกพบได้มากในทวีปออสเตรเลีย เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมาก พิษที่มันปล่อยออกมาจากการกัดหนึ่งครั้ง สามารถฆ่าคนได้ถึง หนึ่งร้อย คน หรือหนู สองแสนห้าหมื่น ตัว พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน สี่สิบห้า นาที แต่อย่างไรก็ตาม งูไทปันเป็นงูที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่เคยมีการบันทึกว่ามีคนตายจากพิษของมัน เจ็ด The Brazilian Wandering Spider แมงมุมบราซิล แมงมุมบราซิลหรือแมงมุมกล้วย ได้รับการบันทึกลงใน Guinness World Record ว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของมันมีพิษทำลายประสาท พวกมันจะอันตรายอย่างมาก เพราะโดยนิสัยของมันแล้ว มันชอบแอบอยู่ตามรองเท้า ตู้เสื้อผ้า แม้กระทั่งในรถยนต์ พิษของมันถ้าโดนกัด นอกจากจะทำให้เจ็บปวดอย่างมากแล้ว มันจะทำให้อวัยวะเพศของเราควบคุมไม่ได้ และถ้ารอดตายจากการโดนมันกัด มันก็จะทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หก Stonefish ปลาหิน ถ้าแข่งกันในเรื่องของความสวยงามแล้ว ปลาหินท่าทางจะแพ้อย่างขาดลอย แต่ถ้าแข่งกันเรื่องความรุนแรงของพิษแล้วล่ะก็ เจ้าปลาหินก็ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน มันได้ชื่อว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของปลาหินนี้จะอยู่ในหนามของตัวมันเอง มีคนบอกว่าถ้าคุณโดนมันแทงเข้าแล้วก็ คุณจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเท่าที่มนุษย์จะเจ็บได้เลยทีเดียว นอกจากจะเจ็บสุดๆแล้ว มันจะทำให้คุณเป็นอัมพาตแล้วก็ตายได้ในที่สุด ห้า Deathstalker Scorpion แมงป่อง Deathstalker แมงป่องโดยทั่วไปนั้น ถึงแม้ว่าจะโดนกัด พิษของมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมนุษย์ได้มากนัก อาจจะเจ็บปวดนิดหน่อย แต่มันไม่ใช่สำหรับแมลงป่องพันธุ์ Deathstalker เพราะพิษของมันสามารถทำลายระบบประสาทได้ ถ้าคุณโดนมันกัด คุณจะปวดอย่างมหาศาล จากนั้นจะตามมาด้วยอาการไข้ขึ้น เป็นอัมพาต และตายในที่สุด แต่ถึงแม้พิษมันจะร้ายแรงมาก แต่มันก็ไม่สามารถฆ่ามนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเด็ก ทารก คนแก่อย่างมาก ถึงแม้ว่ามันไม่สามารถที่จะฆ่าผู้ใหญ่ได้ แต่มันก็ทำให้เป็นอัมพาตได้นะ สี่ Blue Ring Octopus ปลาหมึกวงแหวนสีน้ำเงิน ปลาหมึกแหวนสีน้ำเงินนั้นมีขนาดที่เล็กมาก ขนาดประมาณลูกกอล์ฟเท่านั้นเอง แต่ขนาดไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรุนแรงของพิษมันเลย เพราะพิษมันสามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาที และที่สำคัญมันยังไม่มียาแก้พิษ ถ้าโดนปลาหมึกแหวนน้ำเงินกัดแล้วก็ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากหรอก แต่ว่าพิษมันจะเริ่มทำลายระบบประสาทของคุณ หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกอ่อนแอ และคุณก็จะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ระบบหายใจจะเริ่มล้มเหลว หลังจากนั้นก็ตายในที่สุด สาม Marble Corn Snail หอยเต้าปูนลายหินอ่อน หรือหอยทากลายหินอ่อน หอยเต้าปูนตัวเล็กๆ สีสันสวยงาม แต่พิษของมันน่ะเหรอ เพียงแค่หยดเดียวสามารถฆ่าคนได้ถึง ยี่สิบ คน ถ้าคุณเล่นน้ำที่ทะเล มันค่อนข้างอุ่นๆ แล้วเห็นเจ้าตัวนี้อยู่ อย่าคิดที่จะหยิบมันมาเล่นเลยนะคะ แค่ดูมันอยู่ห่างๆก็พอแล้ว เพราะถ้าคุณโดนพิษมันเล่นงานแล้วก็ คุณจะปวด หลังจากนั้นก็จะเริ่มบวม ระบบการหายใจเริ่มล้มเหลว ร่างกายจะคันยุกยิก เป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุด แต่อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ามีแค่ สามสิบ คนเท่านั้นที่ตายเพราะหอยเต้าปูน สอง King Cobra งูจงอาง งูจงอางหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Ophiophagus hannah เป็นงูพิษที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลก ด้วยขนาดโตสุดที่ ห้าจุดหก เมตร งูจงอางนั้นเรารู้กันว่าอาหารโปรดของมันก็คืองู นั่นหมายความว่ามันกินสัตว์ตระกูลเดียวกัน และเพียงแค่โดนมันกัดเพียงครั้งเดียว ก็จะทำให้คนตายได้อย่างง่ายๆ และพิษของมันนั้นสามารถฆ่าช้างที่โตเต็มวัยได้เพียงแค่ สาม ชั่วโมง ในส่วนตัวมันนั้น ส่วนประกอบของมันแตกต่างกับงูพิษโดยทั่วไป ที่สำคัญมันพบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และในประเทศไทย และอันดับหนึ่ง Box Jellyfish แมงกระพรุนกล่อง และแล้วแมงกระพรุนกล่องก็ได้เป็นแชมป์สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก รายงานว่ามันฆ่าคนไปแล้ว ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน พิษของมันนั้นจะไปทำลายหัวใจ ระบบประสาท ผิวหนัง และที่สำคัญ ถ้าโดนพิษมันจะเจ็บปวดอย่างที่สุด ส่วนใหญ่คนที่โดนพิษมันนั้นจะช็อกและหัวใจล้มเหลว ก่อนที่จะกลับเข้าถึงฝั่ง แต่ถ้าคุณโดนพิษมันก็ยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่ นั่นคือต้องรีบเอาน้ำส้มสายชูมาล้างอย่างน้อย สามสิบ วินาที เพราะมันจะทำให้พิษของแมงกระพรุนกล่อง ก่อนที่มันจะเข้าไปสู่กระแสเลือด เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับ สิบ สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ